มันจะมีแก่นไหมนะครับปลูกในสวนทุเรียน โอเคครับโอ้โหคนที่เคยว่าเราเคยตรามาสเราเคยหาว่ามันจะขายได้เหรอโดนเขาหลอกขายกล้าพันมา
โอ้ ใช่ใช่
ปลูกไปแล้วใครที่ไหนมันจะมาซื้อมันจะเข้าแก่นไหมเอาแค่ง่ายๆมันจะเข้าแก่นไหมตอบละ ตอบโจทย์แล้วว่า
คำข่าวโดย
เข้าแก่นแน่นอน 100% สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนทุเรียนนะสวนทุเรียนแต่ต้นที่ท่านเห็นต้นนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ตัวนี้แพงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตัวนี้มูลค่าเพิ่มนะฮะถ้าท่านปลูกไปเนี่ยถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงมากนะครับตอนนี้ ทั่วทั้งประเทศไทย77จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกนะครับสวนนี้เป็นสวนของคุณเรืองวิทย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณเรืองวิทย์ครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมนายรังวิทย์ติบชิตครับ
อันนี้อยู่ที่อำเภออะไรฮะ
อยู่อำเภอวิภาวดีครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อันนี้เห็นไหมครับ ตัวจริงเสียงจริงนะฮะเสียงในฟิล์มเลย
อ่า
อันนี้คือภาคใต้จริงๆนะครับภาคใต้จริงๆต้นนี้คือต้นอะไรฮะ
ปะตายปะตาย ไม้พยุงไหหลำ
พยุงไหหลำดูครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าเป็นต้นอื่นนะ
พยุงไหหลำ
ไม่ใช่ยางนานะ <laughs> ไม่ใช่ยางนานะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นเลยนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับพยุงไหหลำหรือฮวงหัวลี่ของเรานั่นเอง ตัวนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่า ไม้ที่ปลูกคู่กับไม้ ทุเรียนเนี่ยตอนนี้ภาคใต้เนี่ยทุเรียนกำลังดังมากนะเป็นกระแส
ครับครับ
ทุเรียนเป็นกระแสแต่รู้ไหมครับว่าทุเรียนที่เป็นกระแสปุ๊บไม้ฮวงหัวลี่ก็เป็นกระแสเช่นเดียวกันนะฮะฮวงหัวลี่นี่เป็นกระแสคือขายไม้ ถ้าปลูกทุเรียนไปปุ๊บโอเคท่านมีตังค์ทุกปีทุกปีทุกปีแต่อยู่ๆมา10 ปีผ่านไปมันมีเงินออมก้อนโตนะครับอยู่ๆปุ๊บมาเลยหลายล้านบาทหลายล้านบาทก็คือตัวนี้เงินเป็นก้อนนะฮะ มันสามารถอยู่ด้วยกันได้แล้วหลายๆท่านถามว่าถ้าปลูกสวนทุเรียนปุ๊บปลูกไม้ฮวงหัวลี่มันจะกระทบไหมมันจะเข้าแก่นไหมในสวนทุเรียนเนี่ยมันจะเข้าแก่นไหมวันนี้เรามาพิสูจน์กันคุณเรืองวิทย์ครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีกี่เดือนฮะ
2 ปี 10 เดือน
2 ปี 10 เดือนยังไม่ถึง3
ครับ ยังไม่ถึง3 ปี
โอ้โหทำไมมันโตขนาดนี้อันนี้ปลูกดูแลใส่ปุ๋ยยังไงครับเนี่ย
ปีละ3 ครั้ง
อ๋อใส่ปุ๋ยปีละ3 ครั้งใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ครับ ปุ๋ยอินทรีย์บ้างเคมีบ้าง
แล้วแต่จะหาได้
ครับ
<laughs> โอเคดีมากก็ตรงนี้นะครับ ปลูกไปแล้วกี่ต้นฮะรวมทั้งหมด
500 กว่าต้น
500 กว่าต้น500 กว่าต้นเนี่ย10 ปีผ่านไปก็ประมาณ5 ล้านบาทอันนี้พูดถึงราคาขั้นต่ำนะฮะคือหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราส่งเสริมให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยปลูกนะครับแล้วก็รับซื้อกลับนะครับรับซื้อส่งจีนพูดง่ายๆเราเป็นตัวกลางนะครับระหว่างจีนคนจีนนี่คือผู้ซื้อเพราะตลาดใหญ่ที่สุดของไม้ฮวงหัวลี่คือตลาดจีน ในเมื่อเราจะส่งไปขายตลาดจีนเนี่ย เราก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับทุกต้นมีใบทะเบียนขึ้นทะเบียนเรียบร้อย
ครับมี
จากหงมู่ไทยแลนด์เลย
จากข้อมูลมีใบรับรองสายพันธุ์
ครับผมแล้วสามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกได้
ครับ
100% สรุปแล้วทุกต้นส่งออกได้ 100% นะครับ ส่งออกได้ 100% และที่ท่านเห็นนี่ก็ ของจริงๆนะครับต้นทุเรียนของจริงๆต้นทุเรียนข้างหลังนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนอายุ3 ปี
3 ปีตัวนี้3 ปีตัวนี้2 ปี2 ปี 10 เดือน
2 ปี 10 เดือน
ก็ไม่หนีกันนะครับดูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยไม่หนีกันนะใกล้ๆกันนะครับเจริญเติบโตใกล้เคียงกันท่านจะมีรายได้จาก2ทางนะฮะจาก2ทางเก็บทุเรียนขายเรียบร้อยยังมีรายได้จากไม้ฮวงหัวลี่อีกนะครับในเป็นเงิน2ก้อนนะครับเดี๋ยวค่อยช่วงต่อไปค่อยพาพี่พิสุทธิ์พาไปดู ไม้ฮวงหัวลี่กับปาล์มแล้วข้างหลังเนี่ยผมเห็นมันมีต้นอะไรครับอีก
โกโก้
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 ดูฝั่งนู้นท่านผู้ชมดูฝั่งนู้นนะครับนู่นคือโกโก้ใช่ไหมฮะ
โกโก้ โกโก้โกโก้ ปลูกเสริมปลูก
โกโก้กับไม้ฮวงหัวลี่ปลูกด้วยกันได้อีก
ครับ ปลูกได้ปลูกได้
สรุปแล้วสวนนี้หลากหลายมาก
ครับปลูกเสริม
มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ข้าวแกง
2 ปี 10 เดือนมันจะเข้าแก่นไหมนะฮะท่านผู้ชมลองมาดูด้วยกันดู เดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูเลยนะฮะว่ามันจะเข้าแก่นไหม อันนี้คือ กระพี้ไม้นะครับท่านผู้ชม
กะพี
นี่คือกระพี้ไม้ยังไม่ใช่แก่นไม้นะครับถ้าเป็นแก่นไม้มันจะมีสีแดงนะฮะสีแดงออกมาเลย กระพี้ไม้นะครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมีแก่นไหมนะครับปลูกในสวนทุเรียน โอเคครับโอ้โห
โอ้
ท่านผู้ชมนี่แก่นไม้นะครับ
แดงแปลบเลยแดงเข้มแดงเข้ม
แก่นไม้แดงเข้มมากโอ้โหคุณเรืองวิทย์
แดงเข้มเลย
เงินมาแล้วครับคุณเรืองวิทย์ ถ้าไม่มีแก่นไม้คือขายไม่ได้นะครับไม่ได้เงินเลยแต่ตัวนี้โอ้โหมันแดงมาเลย
แดงเข้มข้นเลย เนี่ยที่เขาบอกว่า ลู
อ้าวถ้าท่านใดบอกว่า
กบ้านเราไม่มีแกน
ไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยโอ้โห มัน
แกนเยอะ
แดงเยอะเลยนะครับอ้าวชัดไหม
ชัด
ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม
ชัดเจนชัดเจน
อันนี้ ดูครับเทียบกับต้นนะฮะ เทียบกับต้นอ้าวให้ดูเลยนี่ของจริงนะครับเหงื่อจริงๆเหงื่อก็ของจริง
<laughs>
นี่ต้นฮวงหัวลี่จริงๆนะครับท่านผู้ชมดูข้างบนผมอยากให้ดูแล้วก็ คุณเรืองวิทย์นี่เจ้าของสวนนะฮะ ไม้ฮวงหัวลี่ของจริงๆเลยโอ้โหแดงสวยมากนะ
ครับ
คุณเรืองวิทย์ครับ อันนี้ให้ความมั่นใจนิดนึงคุณเรืองวิทย์ มันสามารถปลูกกับทุเรียนได้ไหม
ปลูกกับทุเรียนได้ครับ
100%
100%
เพราะปลูกมาแล้วมีแก่น
ปลูก กับ
ทุเรียนนี่กี่ปีเก็บผลผลิตครับ
ทุเรียน4 ปี 5 ปีก็ออกดอก
อ๋อ4 ปี 5 ปีออกดอกท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้ไม้ฮวงหัวลี่นะ
ครับ ครับ
มันสามารถปลูกคู่กับทุเรียนได้
ครับแล้ว
สวนโกโก้ก็ได้
โกโก้ก็ได้
สวนโกโก้ก็ได้
โกโก้ออกดอกแล้ว
สวนโกโก้ออกดอกแล้ว เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวคุณเรืองวิทย์ครับมีความรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าดีใจที่
ดีใจ
ปลูกแล้วก็เข้าแกน คนบ้านเราบอกว่าปลูกไม้พะยูงไม่เข้าแกน
เขาบอกว่าโอ้ยพยุงไทยผมปลูกมา8 ปียังไม่เข้าแก่นเลย
ไม่เข้าแกนเนาะ ไม่เข้าแกน
แล้วไอ้ตัวนี้มันมีที่ไหน3 ปีเข้าแก่นอันนี้ถึง3หรือยังครับ
ไม่ถึงที
ยังไม่ถึง3ปี
ครับไม่ต้องทำ
2 ปี 10 เดือน อันนี้จากคนปลูกจริงๆนะครับคุณเรืองวิทย์ปลูกมา2
ครับ
ปี 10 เดือนเข้าแก่นจริงๆท่านผู้ชมอันนี้คือเรื่องจริงที่อยากให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทย ได้เห็นนะครับเราอยู่กับความจริงเราอย่า
เนี่ย จอกพิสูจน์ดูเลย
คือทุกอย่างมันไม่ได้เพ้อฝันนะ
ใช่ สวย
ครับ
เข้มเลย
ครับ
วันนี้เราไม่ได้เตรียมการนะครับ
ครับ
เอาแค่มาดูของจริงเฉยๆคราวนี้คุณเรืองวิทย์มั่นใจละปลูกมา500 ต้นคราวนี้ผมอยากสัมภาษณ์คุณดุษฎี
มั่นใจมัน
ครับ
คุณดุษฎีครับของคุณดุษฎีก็เข้าแก่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณดุษฎี3 ปี
ครับ
3 ปีก่อนคุณเรืองวิทย์นิดนึง
ครับ
ครับ
นะครับ3 ปีต้นประมาณนี้เหมือนกัน
2 เดือน ครับ
ถามว่าคุณดุษฎีปลูกไปเท่าไหร่ครับกี่ต้น
4,000 ต้นครับ
4,000 ต้น
ครับ
ตอนนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ 100% ครับ
มั่นใจ 100% ไม่มีอะไรที่มันคาใจแล้ว
แกนแดงแกนแดงเล็บเลย
4,000 ต้น
มีแก่นขายได้แน่นอนแล้ว
มีแก่นขายได้แน่นอนไหมนี่คือคุณดุษฎีรู้ว่ามันแพงที่สุดแน่นอนแพงที่สุดเรามีของแพงอันดับหนึ่งในตลาดจีน
ครับ ครับ
จะไปกลัวอะไรนะฮะ
ใช่
คุณวิสุทธ์ในนามของคุณวิสุทธ์เนี่ยที่ปลูกมาแล้วกี่ต้นนะฮะ
ของผม3,000ครับ
3,000 ต้น คุณวิสุทธ์นี่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ 3,000 ต้นสรุปแล้วทั้ง3ท่านเนี่ยรวมแล้วนะครับ 7,500 7,500 ต้น เยอะนะ 7,500 ต้นเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับต้นนี้10 ปีผ่านไปมูลค่าเพิ่มเนี่ยต้นละ 10,000 บาทขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำผมต้องเน้นก่อนนะว่าขั้นต่ำเพราะอะไรรู้ไหมฮะเราคิดราคาเทียบเท่าพยุงไทยก่อนนะฮะ
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคือตอนนี้มันมีคนที่ถามเยอะแยะว่าคุณเอามาจากไหนตัวเลขนี้ผมบอกนะต้นหนึ่ง10 ปีผ่านไปนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 20-40 กิโลแก่นไม้นะครับ 20-40 กิโลแต่ผมคิดขั้นต่ำคือ 20 กิโล คราวนี้ 20 กิโลเนี่ย แก่นไม้ 20 กิโลคือเอาข้อมูลนี้มาจากจีนและจากเวียดนามที่ผมไปดูงานผมไปดูจริงๆดูเยอะมากนะราคาของพยุงไทยที่ส่งลักลอบขายกันเนี่ยกิโลละ500แล้วก็ตี500คูณ20ก็ตก 10,000 บาทอันนี้เทียบเท่าพยุงไทยแต่เรารู้ว่าแพงกว่าพยุงไทยแน่นอน
10,000 ใช่
เราตีต่ำก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อมันมีคนโจมตีคือแบบว่า
อืม
หลอกขายฝันเกษตรกรนู่นเนี่ยเราไม่ฝัน
อืม
อ่า
สมมุติราคามันตกจริงๆมันก็ขายราคาเท่าพยุงไทย
อืม
เราคิดว่ามันไม่มีหรอกใครจะมาซื้อต่ำกว่าพยุงไทยใช่ไหมฮะเพราะลายมันสวยกว่า
เป็นไปไม่ได้ <coughs> ใช่
เอาน้อยๆเท่าราคาพยุงไทยต้นละหมื่นถ้าต้นละหมื่นเนี่ย3ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับจะมีเงินอยู่75 ล้านบาท 7,500 ต้น
ครับ
75 ล้านบาทถามว่าโอเคไหมครับ
โอเคแล้วผมชีวิตนี้
โอเคครับพอใจ
ครับผมอันนี้คือขั้นต่ำนะ
ครับ
พอใจ
อันนี้คือขั้นต่ำแต่ถ้าสมมุติว่ามันแพงขึ้นมาเป็น2 เท่าหมายถึงว่าราคา ราคาในตลาดจีนต้นละ50,000ต้นละแสนเราไม่เอา
ตกเบอร์เลยแหละ
เราเอาต้นละ
<laughs> แต่ว่า
20,000 บาทสมมุติราคาณตลาดจริงเพราะว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเวลาซื้อเราซื้อตามราคาในตลาดจริงณเวลานั้นๆสมมุติตอนนั้นเราซื้ออยู่ที่ต้นละ 20,000 บาท
ครับ
ก็จะกลายเป็นเงิน150 ล้านบาท
เห็นแก่นอย่างนี้แล้วอายุยืนอีก
โอ้แน่นอนครับเพราะว่าอยากดู
<laughs> ไป
เอออยากดู
เดี๋ยวดู
เราอยากดูตอนขาย
ใช่
เราอยากรอให้ถึง
ใช่
<laughs>
ใช่อยากรอให้มันถึงตอนขาย
เวลาขาย
ใช่
ผมมีความสุขอย่างหนึ่งคือ
<laughs> ใช่
ถ้าทุกคนเห็นนี่คือรอยยิ้มนะฮะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยความฝันที่เราฝันไว้
ใช่ไหม
คนที่เคยว่าเราเคยตรามาสเราเคยหาว่ามันจะขายได้เหรอโดนเขาหลอกขายกล้าพันมา
อ่าใช่ใช่
อืมใช่
ปลูกไปแล้วใครที่ไหนมันจะมาซื้อมันจะเข้าแก่นไหมเอา
ใช่
อ่า
แค่ง่ายๆมันจะเข้าแก่นไหมตอบละ
นี่แหละเข้าแล้ว <laughs>
ตอบโจทย์แล้วว่า
ข่าวโดย
เข้าแก่นแน่นอน 100%
ครับ
นะครับ confirm ว่าทั้ง3ท่านผมไปเจาะสวนทั้ง3ท่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ทั้ง3ท่านเข้าแก่นทั้ง3ท่านเพราะฉะนั้น ภาคเหนือสวนลุงสมชาย3ปีเข้าแก่น
ครับ
ภาคอีสาน สวนของพ่อผมเนี่ยแหละอยู่ที่จังหวัดหนองคาย2ปี8เดือนเข้าแก่น ภาคกลาง3ปีคุณวังที่ชัยนาทเข้าแก่น ภาคใต้ที่นี่นะครับที่นี่สุราษฎร์ธานีอำเภอวิภาวดีอำเภอ
อำเภอวิภาวดี
เออท่าฉาง
ท่าฉาง
ครับ
เข้าแก่นแน่นอนสรุปแล้วเหนืออีสานกลางใต้ทุกที่ไม่เกิน3ปีเข้าแก่นแน่นอน
เข้า แค่นั้น
100% ฟันธงนะฮะ
ครับ
ฟันธงว่าเข้าแก่น
ตรงครับ
แล้วจากนี้ต่อไปแก่นไม่มีน้อยลงแก่นมีแต่จะเพิ่มขึ้น รักษาเงินของท่านดีๆนี่คือเงิน นี่คือเงินของท่านนี่คือสมบัติไว้ให้ลูกหลานสมบัติไว้
ตัวใครตัวเราอะ
ให้เราตอนแก่อย่างน้อยๆตอนแก่นี่มีเงินออมก้อนโตอยู่เนี่ยตุ้มมาแน่นอนคราวนี้ถ้าสมมติท่านใดสนใจที่จะอยากถามจากของจริงไม่ต้องถามไม่ต้องมาถามคุณโต้งหรอกคุณโต้งไปทั่วประเทศ เอาง่ายๆอยากถามจากตัวจริงคุณดุษฎีขอเบอร์โทรคุณดุษฎีครับ
088 824 9153
ครับอันนี้คือกูรูตัวจริง คุณเรืองวิทย์ขอเบอร์โทรคุณเรืองวิทย์ครับ
ครับ063 793 2362
ท่านสนใจที่จะคุยกับกูรูท่านใด
เอานึกออกแล้ว
นึกออกแล้ว
096 243 3766
ครับ
นึก
อันนี้เห็นไหมครับว่าดีใจที่จะได้เงินนะฮะ
เขา
ลืมเบอร์โทรนะครับ ก็เราเห็นแก่น เราเห็นแก่นไม้เรารู้แล้วว่าเงินอยู่บ้านเรา
เงินอยู่ในสมองก็ลืม
เงิน คุณวิสุทธ์คำนวณแล้วนะครับตอนนี้โอ้ 3,000 ต้น
30 ล้าน30 ล้าน
ลืมเบอร์โทรศัพท์เห็นไหมครับถ้าท่านอยากมีความสุขแบบนี้นะครับท่านปลูกไม้ที่มันมีความหวังปลูกไม้ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงถ้าท่านปลูกไม้ที่มันมีมูลค่าเพิ่มต่ำๆราคาถูก ผมบอกเลยนะครับปลูกยูคาผมปลูกมา3 ปีก็เท่านี้แหละแต่ถามว่ายูคา
ราคาเท่าไหร่
ผมปลูกไม้สักมาแล้ว
กิโลกรัมละ60 ตังค์
ได้ต้น 2,000 ไม้สัก
แต่ตัวนี้กิโลกรัมละ500เราคิดขั้นต่ำนะกิโลละ500คุณอยากปลูกตัวไหนนะครับคุณตั้งชีวิตของคุณได้
ใช่
คุณอยากปลูกตัวไหนคุณเลือกเอาเองนะคุณจะเลือกของแพงหรือคุณจะเลือกปลูกของถูกก็แล้วแต่หรือท่านใดที่ปลูกต้นทุเรียนท่านใดที่ปลูกโกโก้ท่านเห็นไหมครับตัวนี้อยู่ข้างต้นทุเรียนเลย
อยู่กันได้หมด
มันได้ผลทั้งสองอย่างนะครับท่านปลูกทุเรียนเก็บทุเรียนขายไปแต่10 ปีไปอยู่ๆ ตู้มมาหลากหลายเป็น10 ล้านเนี่ยมันโอเคนะครับมันโอเค
อืมโอเคนะ
พี่ใหญ่ครับฝากพี่ใหญ่ดูแลเกษตรกรนะฮะเครือข่ายทั้งหมดทุกคนนะครับจะต้องทุกคนอยู่ในเครือข่ายเขาเรียกว่า เครือข่ายผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เพื่อการส่งออกแห่งประเทศไทยมีทุกภูมิภาคของประเทศไทยเป็นสมาชิกในเครือข่ายนั้นเราจะ เกษตรกรที่ซื้อจากหงมู่ไปทุกคนเนี่ยผมบอกเลยนะครับจะเป็นสมาชิกของเครือข่ายนี้โดยอัตโนมัตินะครับโดยอัตโนมัติเราจะมีข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนกันซื้อไม้ยังไงซื้อไม้เมื่อไหร่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเอาจนได้ใบที่มันจะส่งออก เอาเรียบร้อยทุกอย่างจนขายไม้ไปยังประเทศจีนเอาเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรในเครือข่ายทุกคนนะครับอันนี้ผมรับปากนะครับรับปากผมรับปากตั้งแต่แรกแล้วว่าผมจะส่งเสริมไม้ชนิดนี้เป็นความหวังให้เกษตรกรและตอนนี้ผมก็มีความสุขที่ทุกคนมีความหวัง
ครับ
ทุกคนมีความหวังไม่มีใครที่จะมาเชื่อใครง่ายไม่มีใครที่จะไปหลอกคนทั้งประเทศได้ผมบอกเลยนะครับไม่มีใครหลอกคนทั้งประเทศได้มีแต่ความจริงเท่านั้นที่เราจะอยู่กับความจริงนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับเอาเก็บ ขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณมากกูรูท่านใดท่านสนใจนะครับสอบถามได้เลยกูรูท่านใดถามท่านใด
ครับครับครับ
ของจริงจากผู้ปลูกจริงเท่านั้นสวนทุเรียนวันนี้นะครับสวน โกโก้วันนี้ที่จริงมีปาล์มด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายสวนคุณวิสุทธ์อันนั้นปาล์มจ๋าเลยปาล์มจ๋านะครับในสวนปาล์มเลย ปลูกที่ร่องปาล์มมันจะมีแก่นไหมนะครับถ้ามันมีแก่นก็แสดงว่าเราได้ทั้งปาล์มได้ทั้งไม้ฮวงหัวลี่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ